กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศและต่างประเทศเนาะพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังว่าสิไป ทางหน้าเนื้อพ่อเลยพี่น้องไปบ่อนนั่นถ้าแม่ปลูกมันแต่ว่าจักสิหอดไซหน่อยว่าสิหาเลาะเบิ่ง เฮ็ดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีอัน เสียมเพราะว่าถ้าแม่เอาไปนาเบิดเนาะ แรกๆก็สิหาเบิ่งน้ำใหม่นํ แต่เสียมบ่มีมีแต่
ไปเอามาเจ็บ
กระตาและก็มีดเนาะ <laughs> ไปกับอาเนยนำพี่น้อง
ไปเอามาเจ็บ
ไปสองคน สบายดีป้าลุง
ป่าลุง
อาเนยสิไปหาเบิ่งเฮ็ด
เจ็บ
ไปนาเนื้อเลย ปะยัง
เจ็บเจ็บ
ไปสองคนพี่น้องจักสิหอดใส่จักสิไปอองกันอยู่ใส่
เจ็บเจ็บ
<laughs>
เจ็บ
โอ้สาวน้อยย่างก่อนละ จักสิหอดใส่ทานผู้ชมเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างไปเนาะวิทย์บ้านพี่น้อง ไปกับหลานสาวสองคน สองคนผู้ใหญ่ไปบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลูกจะเจ็บ
เอ้ไปย่างย่างย่าง โอ้ยจักสิหอดไซแหละตายเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนผลไปแล้วก็ ขนาดบ่มีเฮ็ดมีฮอนกับไปนาโคกเลยเนาะ ย่างย่างย่าง
น่าเจ็บ
เออเหยียบไม้หน่อยหนึ่งก็เจ็บโอ้ยตายแหละ <laughs> สองคนผู้ใหญ่นะมันบ่อยู่ไปห้องหำห้องเรียนพี่น้องเอ้ยไปเรียนหนังสือ ยังแต่นางนี่ยังบ่ได้เรียนเนาะ ก็เลยไปนำกันสองคน
เฮาเรียนปัน เฮาเรียน
อันนี้ก็ชีวิตบ้านมาจากหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านไปนี่กับผู้เละออกหน้าเนื้อผู้เละเนาะ
ตัว โอ้ยอ้ามถามแน่
เออมาไว้มาไว้มาไว้ ห้องดังหลายตกใจเด้
มันกันแห้ง
เสียงจักจันห้องสนั่นเลยเนย ห้องสนั่นพันพืช
เออเป็นไก่ไก่
มาไว้ไว้
อ้ามเป็นเสียงเก่งไก่บ่
มาเร็วๆ
อ้ามเพียงเก่งไก่บ่
จ้า
เก่งไก่
จ้า อะไรพี่น้องไปเบิ่งต่อไปเสียหอดใส
สวัสดีแก
เอาละแม่สวัสดีจ้า
ทำไม
นางอายพี่น้องเอ้ยนางเขิน <laughs> น้องพักผ่อนมาสามเถื่อสี่เถื่อพี่น้องเปิดสิหอดเลย ยังบ่หอดหน้าเนื้อซ้ำ โพดโพฮอนแดดเอาเรียรอพี่น้องเอ้ยหัวลานสังเกตหัวลานสาว
ยาก
เปียกไปเลย
เล่า
เออจะได้สาพาไป สิไปนาเนื้ออะไรจากสิไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดเนาะ <laughs> เงียบเงียบมันปะลุงเบิ่งดู
<laughs>
จนสิตายพี่น้องเอ้ยอันนี้กับบ่ย่างเลยอันนี้ก็ได้ อุ้ยอุ้มมาแต่เฮือนพอพี่น้อง อุ้มมาแต่บนพะยางเห็นแรกๆพอเลย เนยเอ้ย
แม่ปลาลุง
เนยเมื่อยบ่
โอ้ย
ขนาดสาวอุ้มอยู่แอวยังเมื่อยบ่ <laughs> โอ้ยปลาลุงเอ้ย ปวดเบิดแขนนี่ห่อนก็ห่อนเหือลายไข่ย่อย โพดโพเรือรอ เพื่อสิหอดไกลบ่แมันคอยพี่น้องเอ้ยไกลเติบ มื้อนี้ซะมาแดดห่อนเรือรอแท้พี่น้อง ย่างมาเนี่ยกันเหือไหลเต็มหนาสะสะ จนบ่เห็นหงเห็นเฮือง มากะเนยคิดว่า เพิ่นสิย่างเนาะ
อีแม่เด้
ย่างมาได้หน่อยหนึ่งเพราะว่า
แม่แม่
บ่ย่าง ปงให้ย่างพี่น้อง เอาลงจากแอวให้ย่าง
อีแม่เด้
นางบอกว่าย่างพี่น้อง
อีแม่เด้
นางบอกว่า บ่อยากย่างว่าซั่น ย่านรถซน ย่านรถมาย่านรถซนตำตายนางบอกว่า ก็จำเป็นเลยอุ้มนางอีกอุ้มมาสักพัก อยากให้นางย่างปวดแขนแห้ง นางบอกว่า บ่ย่างว่าซั่นมันแดดแดดแห้งนางว่า อุ้มจนหอดสวนมันพี่น้องเอ้ย เมื่อยจนสิตายห้องโอ้ยมา <laughs> เว้าว่าสิยิ้ม อันเนย อันเนยเว้าว่าสิยิ้มเอ้ย หัวดีได้เนยเนี่ยใส่แต่หัวเนย <laughs> หอนลายพี่น้องสังเกตผมนางเปียกมาหยอด ตอนนี้เราก็มาหอดสวนมันเลยพี่น้องเอ้ย นั่งพักตอนนี้เมื่อยแห้ง
อืม
แดดเรียรอ พ่อใหญ่จอยกับเอื้อยสนีอยู่ทางนั้นเนาะ แดดโพดโพ เป็นจังได้พี่น้องมันเพิ่น
แม่กับไอ้ทาพี่
งามอยู่บ่เลยได้ กำลังขึ้นเนาะ กำลังเคี้ยวพี่น้องเอ้ย กำลังเคี้ยวกุ้มๆเลยเห็นยังน่ะ ตอนนี้ปลูกใกล้สิแล้วแหละ แต่ยังบ่แล้วบ่ ปลูกก็พอใหญ่จอยนำพี่น้องเอ้ย อันนี้นางถาสาวเด้อ พ่อใหญ่จอยแล้วก็สนีเนาะ น้ำมันก็สิเบิดแล้ว
แม่
ไปตั้งได้พี่น้องมันพี่น้อง ไปตาสิได้กินได้หยำอยู่บ่หรือแนวใด
ดูนี่ แม่เพื่อนดูนี่
มียายจื้นอยู่ไส
นี่
ไสมียายจื้นนะ
นี่นี่
เออแม่นบ่มียายจื้น มียายจื้นเสียหยา มันก็ลายเติบอยู่พี่น้องบ่ลายปานใด ทางบ้านเฮาเฮ็ดปวกบ่ออกบ่เนาะ เห็นนางคำไปหามีแต่ดอกใหญ่ๆสับในมือในมือนี่ ส่งมาให้เบิ่ง หาอยู่บ้านน้องวัดฮะวะ ส่งมาให้เบิ่งมีแต่ดอกบักใหญ่ๆบักใหญ่ๆเลย แม่ ไปหาเฮ็ดปะ สิชวนแม่ใหญ่จืดไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดเลาะเมื่อพอแหละ ให้อันเนยเมื่อกับป้าเพิ่นขี่รถจักรเมื่อ เมื่อยอุ้มแล้วปวดแขนคักอะไร ลาบจือแล้วเนยเอ้ยเอามานำ ลาบคักแล้วเนยเอ้ย เนย เนย เธอไหนเราก็สิมานำสาวอยู่บ่ หึ เยี่ยมหวานดู เนี่ยมานี่ตี เธอน่าสิมานำอยู่ บ่ยิ้มหวานแนมขึ้นมา <laughs> โอ้ยอันนี้เอ้ย จกขี้ดินลิ้นบ่หึ มันเข้าเล็บไปแล้วนะ ต้นมันกำลังขึ้นนะพี่น้อง เป็นอะไร ยังเท่านี้บ่มันนะ
แม่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อย
คิดพิษเพื่อเอ้ย อุ้มมาเนยมาจะสิตาย อุ้มมาเนยมานำ
สามมันสิตาย ก็คือบ่เอามันใส่อีก
ในซ้ายมันมีบ่อนมันตายมันห่างๆกันบ่
รักมันตายเลย
โอ้ แบบนั้นเนาะ ยังแต่เงาใหญ่ โอ้แบบนั้นเนาะ พ่อใหญ่จอยกำลังพังไปพี่น้องเลย พ่อใหญ่จอยเพิ่นขุดลงก่อนพี่น้องเลย ฝนก็คือตกอยู่หักดินคือแห้งแท้เนาะ เนาะนี่ที่มันตายนะ ตอนนี้สนีกำลังพังเนาะพี่น้อง
ดินแห้งแข็ง
ฝนคือว่าตกอยู่เนาะ ดินยังแห้ง คัดเอามาแต่ลำใหญ่ๆเนาะพี่น้องบัดนี้
แต่ตามไปแบบนี้ เป็นสูง
จักเสียงตุอยู่ไส ทางนี้ก็สิเป็นทงไห่ทงนาบ้านห้วยม่วงเด้อพี่น้อง บ้านห้วยม่วงเมืองไซภูทองนั่นแหละเนาะ แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
ที่บอนนี่นะบ่แม่นที่ทำนานะคะ
อันนี้นะบ่แม่นบ่อนทำไร่ทำนาได้พี่น้อง คือนาเฮาทงนี่นะสิเป็นแบบ ป่าล้วนๆหากัดเปิดปีนี้แหละเนาะ ลงไปนี่นะ ที่ว่าเป็นป่านี่แม่น โอ้ มี FC เพิ่นถามเข้ามาว่าบ่ได้เฮ็ดนาบ่คือปลูกมัน ที่ตัวนี้นะเฮาสิบอกเลยว่าที่ตัวนี้นะเฮาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ที่ตัวนี้นะเป็นเดินป่าเลยพี่น้องเป็นป่าแบบนั้นแหละลุ่มไปนะแม่นเบิด แต่ว่าลงหอดหวยกับบ่ไกลปานใดกับหวยเนาะ แต่ก่อนก็เป็นป่าเบิดหากะเบิกปีนี้ และที่เฮ็ดนาก็คือบ่อนที่ว่า เทียงนาบ่อนน้องตาลนอนนั่นแล้วก็มีนาต้นตาลนั่นเนาะมีสองที่บ่อนเฮ็ดนานะเนาะ อันนี้คือที่ทำสวนเลยพี่น้องเอ้ย ทำสวนให้มันเป็น ค่อยเฮ็ดนาที่หลังเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮ็ดกับบ่ค่อยอยากมี <laughs> คนเฮ็ดกับบ่ค่อยอยากมีนะ ส่วนมากก็มีแต่เฮากับสนีเนาะจึงแล้วก็แม่น้อง อาเนยนั่นแหละ แม่น้องอาเนยพ่อน้องอาเนยเท่านั้นแหละ คือเขาน้องคำเพิ่นก็อยู่ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่หน้าปู่ย่าเพิ่นปีนี้เพิ่นก็บ่ได้มานอกจากเพิ่นมาซอย คนบ่หลายปีนี้พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็ ยันได้ดำซอยอยู่พ่อใหญ่จ้อยนะ เพิ่นอยู่บ่ได้นะพ่อใหญ่จ้อย คนดู คือมื้อนี้เฮาก็ได้มารีวิวสวนมันเนาะพี่น้องเนาะไร่มันสวนมัน แล้วก็ได้อธิบายให้จัดแจ้งเนาะว่า FC เพิ่นว่าเฮ็ดนาอยู่ไสคือปลูกมันใส่ บ่แม่นที่ทำนาบ่ คือเขามาพังเลยเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ก็บ่แม่นที่ทำนาดอก ที่ปลูกมันที่ทำนาอีกก็ต่างหากเนาะ ทำนาคูปีอะไรพี่น้องเอ้ย
ไปหาเงินซื้อข้าวต้องตาย
<laughs> หาเงินซื้อข้าวพอดีอดตายเลย
หลับเงินมันซื้อข้าว ก็ยังบ่มีเนาะ
ขนาดบ่ได้ซื้อข้าวยังขาดขาดเคินๆเนาะ ไปซื้อข้าวอดพอดีเลย
ยังเลยมันฮอดบ่
บอยไปเบิ่งน้องอันเนยก็คือเอ๊ะเอ๊ะอย่าแท้เบิ่ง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  เอ๊ะเอ๊ะอย่าเบิ่ง โก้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  เออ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  อะไรพี่น้องตอนนี้ก็สิพาน้องอันเนยเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องจากนั้นก็ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยละลายเด้อ สบายดี สบายดีพี่น้อง